ครับรู้สึกวันนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ตำรวจบุกไปค้นบ้านของ
ผู้กำกับโจ้
ที่รามอินทราก็ไม่เจออะไร
ย่านรามอินทรากทมนะคะแต่ว่าไม่พบตัวไม่พบตัว
เจออะไรไหมเจออะไรไหม ไม่พบตัวไม่พบตัว
ยังไม่พบตัวนะคะมีการบุกไปค้นแล้วนะคะยังไม่พบตัวนะคะเดี๋ยวต้องรอดูอัปเดตกันต่อไปค่ะ
โอเค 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 แต่ว่า ทนายตั้มเขาก็เปิดข้อมูลมานิดนึงนะ
ใช่เริ่มมีการแชร์ต่อแล้ว
บอกว่า มีตำรวจบางนายเอาคลิป อุ้มฆ่า
ไปต่อรองผลประโยชน์กับผู้กำกับ
ไปต่อรองไปตบทรัพย์ คือตบซ้อนตบอะ ไม่รู้เรื่องนี้จริงไม่จริงเดี๋ยวต้องตามกันต่อไป
ตบทรัพย์ซ้อนตบทรัพย์เดี๋ยวต้องไปดูเพราะคุณสิทธาเขามีการโพสต์ผ่านโซเชียลมีเดีย Facebook ค่ะ
อ่ะกลับมาที่เรื่องนี้ดีกว่า
ค่ะอีกเรื่องหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งละกัน
เมื่อวานใช่ไหมเมื่อวานวันที่เท่าไหร่
เมื่อวานที่24ค่ะ
วันที่24สิงหาคมเป็นวันแรกที่ พระราชบัญญัติยาเสพติดฉบับใหม่มีผลบังคับใช้
ใช่ค่ะมีผลบังคับ24สิงหาคม2564เป็นต้นไป
สาระคือ
ค่ะ สาระก็คือพืชกระท่อมจะไม่เป็นยาเสพติดตามกฎหมายและประชาชนก็จะสามารถนำมาปลูกเคี้ยวต้มน้ำดื่มหรือใช้เป็นยารักษาโรคตามวิถีชาวบ้านรวมทั้งซื้อขายภายในท้องถิ่นและภายในประเทศได้โดยไม่ผิดกฎหมายอีกต่อไปแต่ห้ามนำสารเสพติดอื่นใดมาผสมนะ
แต่
แต่
เปิดเสรีกระท่อมครั้งนี้มันก็มีข้อสงวนอะไรบางอย่างเหมือนกัน
ค่ะ
ดังนั้นเราจะต่อสายไปที่
เราจะต่อสายไปที่คุณวิชัยชัยมงคลเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือปปส.นะคะไปขยายความเรื่องนี้กัน
ครับ ก็ภาพตรงหน้าก็คือเบื้องหน้าก็คือว่า เขาปลดล็อกแล้วเขาเปิดเสรีแล้ว
พืชกระท่อมไม่เป็นยาเสพติด
กระท่อม แต่ มันมีอะไรบางอย่างที่จะต้องตอกย้ำกันคำว่าเปิดเสรีคำว่าปลดล็อกเนี่ยมันไม่ใช่ว่า
ขนาดไหน
ไม่มีข้อสงวนอะไรเลยนะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นต้องขยายความในเรื่องนี้ไปกันที่คุณวิชัยชัยมงคลนะคะเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือปปส.นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านเลขา
สวัสดีครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์และผู้ฟังผู้ชมที่อยู่ทางบ้านครับ
ครับครับคุณวิชัยครับผมเข้าใจถูกไหมครับ
ค่ะ
ปลดล็อกเปิดเสรีกระท่อมครั้งนี้ มันก็มีข้อสงวนบางประการอยู่เหมือนกันมีบางอย่างที่ ก็ยังห้ามทำก็ยังจำกัดกันอยู่ใช่ไหมครับได้แก่อะไรบ้างครับ
จะได้เข้าใจตรงกัน
คือ ณวันนี้นะครับมันจะมีกฎหมายอยู่2ฉบับนะครับคุณดนัยครับ
ครับ
ค่ะ
คือที่ปลดล็อกวันนี้คือการแก้ไขพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษปี
ครับ
ค่ะ
2522 อันนี้ปลดล็อกเลยครับที่ยา
ครับ
พืชกระท่อมเป็นยาเสพติดประเภท5เนี่ย
ครับ
ค่ะ
นะครับนี่ปลดล็อกออกจากบัญชียาเสพติดเลยจะทำอะไรก็ได้จะซื้อจะขายจะ
ค่ะ
ครับ
ดื่มจะต้มกินจะเคี้ยวจะได้หมดเลย
ครับ ครับ
ค่ะ
แต่ที่เงื่อนไขนั่นคือร่างพรบพืชกระท่อมซึ่งฉบับนี้เนี่ยกำลังอยู่ในขั้นของการ คณะกรรมการเสร็จแล้วกำลังรอเข้าสภาเข้าวาระ2วาระ3
ค่ะอ๋อ
อ๋อครับครับ
ครับ
อีกฉบับหนึ่งอืม
เพราะฉะนั้นฉบับที่เราใช้อยู่ปัจจุบันนี้ทำได้หมดทุกอย่างครับ
อ๋อครับไม่มีข้อจำกัดเลยใช่ไหมครับ
อืม
ไม่มีข้อจำกัดครับเพียงแต่ว่าถ้าสมมติว่า เอาไปผสมยาเสพติดอันนั้นมันก็ผิดอยู่แล้วไม่มีพรบ
โอเค
อืม
อะไรมาคุมมันก็ผิดอยู่แล้วครับ
โอเคครับครับครับ ทีนี้เมื่อไหร่ที่ร่างพรบพืชกระท่อมซึ่งเป็นกฎหมายโดยตรงของพืชกระท่อมมีผลบังคับใช้จริงๆนะฮะมันจะมีสาระอะไรที่เพิ่มเติมหรือเปลี่ยนแปลงหรือ ลดทอนไปจากพรบยาเสพติดฉบับที่เป็น ฉบับแม่ไปอย่างไรหรือไม่ครับ
ครับฉบับที่ผ่านการมาธิการนะครับหลักก็มีคือฉบับปัจจุบันเอาเข้าใจตรงกันว่าที่แก้ไขเนี่ยทำได้ทุกอย่างอย่างนี้นะครับ
ครับ
ค่ะ
แต่ที่ฉบับที่เป็นพรบพืชกระท่อมที่จะ มาจำกัด บางประการของพรบที่เราปลดล็อกเนี่ยก็มีหนึ่งเรื่องของการนำเข้าและส่งออก
ครับ
ค่ะนำเข้าส่งออกอืม
นะครับ การนำเข้าส่งออกกระท่อม
ค่ะ
สอง การปลูกเพื่อเป็นการอุตสาหกรรมเพื่อระดับอุตสาหกรรมจะต้องขออนุญาตปลูกกับเลขาปปส.ก่อน
ครับอืม
นะครับแต่เราไม่ได้มีอะไรขั้นตอนยุ่งยาก
โอเค
ที่เหตุที่ต้องขออนุญาตนี่เพียงแต่เราอยากจะควบคุมจำนวนต้นว่าประเทศไทยตอนนี้มันมีกี่ต้นแล้วนะครับที่ปลูกเยอะๆเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เพื่อจะได้ไปดูในเรื่องของการควบคุม
ครับ
ผลผลิตที่มันจะล้นตลาดในอนาคตเท่านั้นเองครับ
โอ้ ครับอ๋อครับครับ
อันที่สามก็คือไม่ให้จำหน่ายกับเด็กอายุต่ำกว่า18ปีสตรีมีครรภ์และก็สตรีที่ให้นมบุตร
ค่ะ
แล้วก็สถานที่ก็จะเป็นเรื่องของสถานศึกษาอะไรเงี้ยไม่ให้จำหน่ายนอกนั้นก็ได้หมดครับ
ครับ ครับ อ๋อนอกนั้นได้หมดนะฮะสรุปก็
อืม
ครับ
คือวันนี้พรบยาเสพติดฉบับแก้ไขเพิ่มเติมมีผลบังคับใช้ดังนั้นวันนี้กรณีของกระท่อมทำได้ทุกอย่างนำเข้าส่งออก
ทำได้ทุกอย่างครับ
นำเข้าส่งออกฟรีสไตล์
ครับ
ยังได้อยู่
จะปลูกเป็นอุตสาหกรรมก็ฟรีสไตล์ขายเด็กอายุต่ำกว่า18ก็
ครับ ครับ
ก็ยังทำได้อยู่
ยังขายได้ใช่ไหมฮะ
ครับ
วันนี้นะวันนี้นะ
ครับก็ ครับครับ
ขายให้กับคนท้องขายในโรงเรียนก็ยังขายได้นะวันนี้
ครับ
อืม
เว้นแต่เมื่อร่างพรบพืชกระท่อมโดยตรงนี้ผ่านสภาบังคับใช้เรียบร้อยก็จะเริ่มมีข้อจำกัดและจะนำเข้าส่งออกต้องมาขออนุญาต
เออทำอุตสาหกรรมไม่ได้
จะปลูกเป็นอุตสาหกรรมก็ต้องมาขออนุญาต
ครับ
อืม
ขายเด็กต่ำกว่า18ไม่ได้ขายคนท้องไม่ได้
ครับ ครับ
อืม
ขายในวัดขายในโรงเรียนไม่ได้
ไม่ได้ครับ
จึงจะมีข้อจำกัดเอ๊ะถ้าเช่นนั้นถ้า
ครับแต่อย่างไรก็ตามนะฮะถึงว่าส่งออกได้เลยถ้าประเทศ ปลายทางเลยเขาผิดกฎหมายมันก็ต้องผิดนะฮะ
โอ้เข้าใจเข้าใจ
อ่าใช่ใช่นั้นก็ผิดด้วยเลยทั้ง
ครับ
คือ
ค่ะถ้าส่งไปที่ประเทศที่ผิด
ครับ
คือประเทศไหนที่เขาห้าม
กฎหมาย
เราจะส่งไปขายไม่ได้
ไม่ได้
อืม
คืออย่างตอนนี้อย่างพม่าเองเนี่ยเขาก็ยังผิดกฎหมายอยู่
อ๋อโอเค
มาเลเองเอาประเทศใกล้ๆบ้านนี่นะครับ
พม่า
อืม
เอามาเลเองเนี่ยเขาก็เป็นไม่ได้เป็นพืชกฎหมายพืชกระท่อม
มาเล
อ๋อไม่ได้ถูก
แต่มันเป็นเหมือน
อ๋อ
กฎหมาย
วัตถุ
โอเค
อะไรสักอย่างฮะแต่มันผิดกฎหมาย
โอเค ครับครับเอ๊ะย้อนกลับมาที่กฎหมายไทยที่บอกว่ามันมีอยู่สองฉบับนะครับ
อืม
ครับ
มัน มันจะกลายเป็นช่องว่างช่องโหว่กลายเป็นหลุมดำในเรื่องของกฎหมายไหมครับ
ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับว่าเพราะปกติในกระท่อมนี่มันก็ไม่ได้มีผลอะไรที่เหมือนยาเสพติดอย่างอื่น ก็คือมันไม่ได้มีฤทธิ์ที่จะทำให้เกิดความมึนเมาเหมือนกัญชาเหมือนอะไรนี่ไม่เหมือนกันนะถึงอยู่ในประเภทเดียวกับกัญชาเนี่ยแต่กระท่อมเนี่ยมันไม่ได้มึนเมามันแต่กระตุ้นลักษณะเหมือนกินกาแฟอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ โอเค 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 โอเคเอ๊ะถ้าเช่นนั้นก็ถ้ามันไม่อันตรายนะแล้วทำไมจะต้องออกกฎหมายพืชกระท่อมมาคุมในสิ่งเหล่านี้ด้วยล่ะเช่นห้าม
เออ
ก็เขา
ขายเด็กอายุต่ำกว่า18 เช่น
มาคุมอีกชั้นหนึ่ง
ห้ามขายในโรงเรียนในวัดดังนี้เป็นต้นก็ในเมื่อมันไม่อันตรายแล้วไปคุมมันทำไมอ่ะ
คือในเมื่อมันมีสังคมเนี่ยตอนที่เราทำประชาพิจารณ์เนี่ยก็มีประมาณ 5% ที่เขามีข้อห่วงใยนะครับว่ากลัวว่าเด็กจะไปใช้ในทางที่ผิดที่อะไรเงี้ยนะครับ
อื ม
อ๋อเป็นข้อ
อืม
ก็เลยต้องควบคุมตรงนี้ไว้นิดนึงนะครับ
ห่วงใย ค่ะ
อ๋อครับครับครับอ่ะพูดกันง่ายๆเพิ่มเติมบทบัญญัติในสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาเพื่อที่จะประสานความรู้สึกกับคนบางกลุ่มในสังคม ที่เราจับได้เลยตอนทำประชาพิจารณ์คือเขากังวลปัญหาทำนองนี้ว่ากันอย่างนั้นเถอะ
ครับครับ
โดยหลักอะ
แล้วก็มีผู้ที่มีหน้าที่ออกกฎหมายแล้วก็บางท่านก็เป็นห่วงลักษณะเดียวกันแล้วก็เพื่อเป็นการป้องกันอย่างที่ข้อห่วงใยแล้วก็ทำตรงนี้ขึ้นมา
ครับ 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 สมมุติว่าร่างพรบพืชกระท่อมออกช้า
อืม
หรือสมมุติว่าเกิดอุบัติเหตุคว่ำในวาระ2-3
ออกไม่ได้ เออออกไม่ได้อืม
ต้องบังคับใช้ตามพรบยาเสพติดที่เป็นฉบับแม่เพียงฉบับเดียว มันก็ฟรีสไตล์สิครับ
มันก็เปิดกว้างใช่ไหมคะไม่มีข้อจำกัด
<laughs> มันก็ฟรีสไตล์สิครับ
ใช่ครับเพราะจริงๆแล้วกระท่อมเนี่ยมันไม่ได้มีอันตรายอะไรอย่างที่
ต่างๆที่เอ่ยไป
นั่นน่ะ
ผมได้นำเรียนไปเมื่อ
อ๋ออย่าง
เออเข้าใจ
กี้
ที่บอก
แล้ว
มันไม่เหมือนเป็นยาเสพติด
ไปจริงๆไม่ได้มีอันตรายมากอืม
เข้าใจแล้ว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 ไอ้ตัว
ครับ ครับ
ร่างพรบพืชกระท่อมออกมาเพื่อลอมชอมกับสังคมในบางส่วนแหละไม่งั้นมันก็ขวางกันอยู่อย่างนั้นแหละเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ครับ
ค่ะ
ครับผม
เข้าใจแล้ว ทีนี้ยังสงสัยอยู่นิดหนึ่งเห็นเมื่อวานทางกระทรวงยุติธรรมเขาแถลงว่า ผลจากการที่ มีการปลดล็อกพืชกระท่อมจะเป็นเหตุให้ผู้ถูกดำเนินคดีอันเนื่องมาจากกระท่อมเนี่ยหลุดจากคดีโดยสิ้นเชิงมันมีผลย้อนหลัง ไปถึงคดีที่ดำเนินการกันไปแล้วด้วยได้ด้วยเหรือครับ
คืออันนี้ก็ตามหลักของประมวลกฎหมายอาญามาตรา2วรรค2 นะ
ค่ะ
คือกฎหมายโดยหลักแล้วมันไม่มีผลย้อนหลังใช่ไหมครับแต่ถ้าหากเป็นคุณกับผู้กระทำความผิดน่ะก็ต้องใช้กฎหมายส่วนที่เป็นคุณ
ใช่ อ๋อ
ทีนี้
อ๋อ
อ๋อ
ในเมื่อกระท่อมนี่มันไม่เป็นยาเสพติดมันไม่ผิดกฎหมายเพราะฉะนั้นผู้ที่กระทำความผิดคดีกระท่อมก็จะไม่มีความผิดไปด้วยไม่ว่าจะชั้นไหนครับในชั้นจับกุมในชั้นพนักงานสอบสวนอยู่ในชั้นอัยการหรือว่าอยู่ในชั้นพิจารณาคดีของศาลเนี่ย
อืม อืม อืม
อืม
ก็จะต้องพ้นผิดหมดเลยหรือแม้ผู้ที่อยู่ในเรือนจำศาลก็จะต้องมีหมายปล่อย
อืม อ๋อ
ให้
ปล่อย
หมด
ปล่อยตัวด้วยใช่ไหมคะ
นะครับ
โอ้
ครับ
อืม
เข้าใจแล้ว
และก็รวมถึง
มีผลต่อเลยที่ถูกจับกุมไปก่อนหน้า
โอ้เข้าใจ
ก็
อืม
แล้ว
พวกนี้ก็จะไม่มีประวัตินะครับ ต้องถอดประวัติเขาออก
ลบประวัติทิ้งเลย
ก็ถือไม่เคยทำความ
ใช่ครับ
ลบประวัติทิ้งเลย
ผิดเลย
ครับเพราะว่ามันไม่เป็นความผิดแล้วครับต้องถอดประวัติเขาหมด
ใช่ไหมคะไม่เคยทำความผิดในคดีโทษนั้น
โอเค
อืม
โอเคก็ดีครับเท่ากับเมื่อย้อนหลังแล้วเป็นคุณมันจึงสามารถย้อนหลังได้ก็
ครับ
ค่ะเป็น
เข้าใจกันตามนี้
ครับ
ประโยชน์
เอาละครับต้องกราบขอบพระคุณมาก
แต่อีกอันเนี่ยคุณดนัยผมอยากจะฝากอีกอันนี้
ได้ค่ะ ค่ะ
ครับ
คดียาเสพคดีกระท่อมเนี่ยนะที่เขาทำวิจัยอยู่เนี่ยแต่คราวนี้เมื่อปี55แล้วนะฮะเขาคิดค่า
ฮะ ฮะ ฮะ
มูลค่าที่ใช้ตั้งแต่ถูกจับทั้งชาวบ้านเนี่ยก็ต้องเสียเงินค่าทนายค่าเดินทาง
ฮะ
ค่ะ
ค่าอะไรต่างๆรวมรายการตกอยู่คดีหนึ่ง76,000 กว่าบาท
ค่ะแล้วยังไงคะ
เพราะฉะนั้นที่ทำความผิดเนี่ยเกี่ยวกับกระท่อมเนี่ย รวมทั้งที่ปล่อยที่อะไรทั้งหมดเกือบ 20,000 กว่าคดีก็ลองคูณดูก็แล้วกันฮะว่าเราประหยัดงบประมาณไปเท่าไหร่เนี่ยนะ
ฮะ อ๋อโอเค
อ๋อ
มหาศาลครับ
โอเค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 เอาละครับกลับขอบพระคุณมากครับคุณวิชัยครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะท่านเลขาคะ
ครับครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านเลขาธิการปปสนะคะคุณวิชัยชัยมงคลค่ะ